การแบ่งเขตเวลาของโลก เขตเวลามาตรฐานของโลก ไทม์โซน คือเวลาที่กำหนดขึ้นใช้ในเขตภาคเวลาต่างๆทั่วโลก มีทั้งหมด 24 เขต ทุกๆ เขตภาคจะมีระยะลองจิจูดห่างกัน 15 องศา และทุกๆ 15 องศาลองจิจูดจะเปลี่ยนไป 1 ชั่วโมง
กำหนดให้เส้นเมริเดียนแรก 0 องศา อยู่ที่ประเทศอังกฤษ เป็นเวลาปานกลางกรีนิช ถ้าไปทางทิศตะวันออกเวลาจะเร็วกว่า แต่ถ้าไปทางทิศตะวันตกเวลาจะช้ากว่าค่ะ ตัวอย่างเช่น ประเทศไทยอยู่ที่ 105 องศาตะวันออก และประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 75 องศาตะวันตก วิธีการคิด 15 องศาเท่ากับ 1 ชั่วโมง เอา 105 หาร 15 เท่ากับ 7 ชั่วโมง และเอา 75 หาร 15 เท่ากับ 5 ชั่วโมงค่ะ
เวลาเราจะดูบอลถ่ายทอดสดของประเทศอังกฤษ เราต้องบวกเพิ่มไป 7 ชั่วโมง เพราะประเทศอังกฤษเป็นเวลามาตรฐานสากลของโลก ตัวอย่างเช่น ถ้าประเทศอังกฤษถ่ายทอดสดเวลา 17 นาฬิกา แสดงว่าถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทย เราจะได้ดูถ่ายทอดสดในเวลาเที่ยงคืนค่ะ